คนเจ้าของบังกะโลนะคะ เขามาบอกว่าเราสามารถเก็บผลไม้กินได้นะคะ แล้วน้องจะชิม Refreshing มาก นี่ เดี๋ยวหนูจะไปทำน้ำไอ้นี่ น้ำไอ้พริกเกลือจิ้ม ทุกคนหนูกำลังนอนอาบแดดกับเจอรี่ แมวกระโดดมานั่งนั่งตัก ไปไหนก็ตาม ทุกคนเอ้ย จะทำยังไงสงสารดิ <laughs> แมวมาอยู่หลังเจอรี่สองตัว นั่งบังแดด ไปตรงไหนก็ตาม
Mm, vi fotar inte när hon skulle under täcket.
Look so cute. นี่ถ้านุชมาอยู่นี่นุชคงจะมีแมวเป็นฟาร์มเลยแหละทุกคน นุชจะเอาไปเลี้ยงให้หมด นุชกับเจอรี่นี่ คือกันนิสัยคือกันเห็นแมวหมาจรไม่ได้เลย สงสาร มันน่ารักมากเลยนุชชอบ อันนี้มันเป็นฝุ่นใบไม้ที่มันร่วงลงมานะทุกคน เราแค่กวาดมันก็สะอาดเดี๋ยวนุชจะเอาผ้ามาเช็ดโต๊ะหน่อย
Ja, vad snackar hon om? Ja, konstigt hon pratar. Ja.
เย้มีเปลญวนให้ด้วยนุชจะมานั่งเปลญวนนะคะ ชอบมากเลยบรรยากาศแบบนี้ เนี่ย very cozy. I like it so much.
Mm.
Can sit here.
Ja, solen börjar komma så det kommer nog bli varmt här snart.
เดี๋ยวก็ร้อนนะ Baby.
Mm.
It's very hot. You go feel the sun.
Boss.
Go feel the sun.
Yes, boss. Can I eat breakfast?
Yeah, gonna drink coffee here. นุชใส่แจ็คเก็ตเพราะว่าเมื่อเช้านี้มันหนาวหน่อยทุกคน แต่ตอนนี้เอาแดดมาแล้ว โอเค baby.
Ja, hon snackar massa vet du. Ja. Har bara fått en frukost. Ja. He say he need two breakfast.
ไปไหนก็มีแต่แมวตามทุกคนเอ้ย แมวมานั่งเฝ้าอยู่หน้าห้องทั้งคืนเลย ทำได้ดีที่สุดก็คือแค่ได้ซื้ออาหารมาให้เขากินอิ่มนะคะ ในช่วงเวลาที่เราอยู่ ทำยังไงได้เนาะแมวเหมียวเอ้ย สู้ต่อไปชีวิตเนี่ย
Mm, vi fotar inte när hon skulle under täcket.
Look so cute. นี่ถ้านุชมาอยู่นี่นุชคงจะมีแมวเป็นฟาร์มเลยแหละทุกคน นุชจะเอาไปเลี้ยงให้หมด นุชกับเจอรี่นี่ คือกันนิสัยคือกันเห็นแมวหมาจรไม่ได้เลย สงสาร เก็บไปเลี้ยงให้หมดเลยทีนี้ดูว่านั่งกันน่ารักจังเลยเจอรี่ Morning, nice morning, Jerry. Very nice. Lugn och ro idag.
Ja.
Ta det lugn och ro idag.
Ja,
Mm.
sen åker vi och tittar på slott.
Ja, men sen, men nu kan du bada.
Bada.
Inte bada kanske, ni sola.
Kanske.
Ah, väldigt mysigt du också. แมวเมียว också väldigt mysigt. นางมานั่งตักนุช
Oj, oj, oj.
Relax หลายแล้วทุกคนเอ้ยเขาไว้เนื้อเชื่อใจแล้วเขาก็จะหงายท้องให้เราดูนะแมว ถ้าแมวเขาไว้เนื้อเชื่อใจใครเขาจะหงายท้องเพราะท้องเป็นจุดสัมผัสที่ sensitive ที่สุดของแมวแล้วเขาจะไม่ไว้ใจเขาจะไม่หงายท้องให้เลย
Vad var det under foten? Var det en fästing eller?
วะ วะ
Var det en fästing under foten eller är det trampdynan som var svart?
Jag trodde också det var fästing, kanske det är jättestor. Måste ta bort för om det var fästing.
Va? Ska du ligga med huvudet på clementinen? Ja,
หมอนนี่นั่นนะฮะ นุชจะเอาหมอนจะเอาศพมากินนะมันนอนหนุนศพเฉยเลยด้วย ฮะ หมอนนี่ หมอนเธอเหรอคะ อันนี้มันหมอนเธอจมูกขาดเนี่ยสงสัยไป fighting มา
okej. Mm.
Fighting มาแน่ๆจมูกขาดเลย คนกินอาหารเช้าเสร็จแล้วนุชจะทำกาแฟไปนั่ง ดื่มข้างๆสระว่ายน้ำวันนี้ชิลๆหน่อย ใช้ชีวิตชิลๆหน่อยวันนี้ ให้เจอรี่ได้อาบแดดให้สมใจเจอรี่เขาอยากอาบแดด กาแฟ นุชเอาผสมกับคาปูชิโน่เพราะว่าคาปูชิโน่มันไม่ค่อย strong มันไม่ค่อยแข็ง นุชก็เลยซื้อกาแฟอันนี้มาผสมมันจะได้เข้มข้นหน่อยนะคะนุชกินกาแฟเข้ม โปรตุเกส I love you ไปแล้วนะ เช็คอินมาแล้วได้แมวด้วยนะคะทุกคนดู จะนอนละ ไปจัดการนอนซะ นวดแล้วนวดนวดนวดจะนอนแล้วเหรอ ง่วงนอนแล้ว
Här kommer hon nästa.
หนึ่งตัวอยู่ในห้อง สองตัวอยู่ตรงนู้น นั่น นั่น ใครชอบแมวให้มาพักที่นี่นะคะ น้องๆจะมาหา ตามมาถึงสระน้ำตามมาถึงสระน้ำทุกคนดู ฮะ ตามมาถึงนี่เลย เราจะมาเล่นน้ำกันแล้ว เหรอ เราจะมาเล่นน้ำกัน
It's very unstable. Because of the stones. Jag glömde jag ju mina hörlurar.
ดูวิวหลังเชอรี่ ดอกกุหลาบสวยๆ น่ารักมากที่เนี่ย ทุกคน นั่นน่ะผลไม้เต็มต้นเลยนะ นู่นน่ะ อยู่ข้างหลังอีกต้นหนึ่งสีเหลืองๆนั่นน่ะ เดี๋ยวหนูจะไปถ่ายให้ดูใกล้ๆ
Ja.
แมวกับมานั่งอาบแดดได้เลยจะได้ din kompis
Ja.
<laughs>
Du var med. Ja, du var trött du.
ไปไหนก็ตามไปทุกที่
Sova.
ทุกคนสระว่ายน้ำสะอาดมากเลยค่ะ
Bästa energidrycken.
เจอรี่บอกว่า Energy Drink อันนี้อร่อยมากเลย
Smaka.
Smaka.
Mm. Utan att läsa vad det är för något. Så gissar du.
Filma mig när jag smakar.
Gissar du smaken.
Help. Help.
Läs inte vad det står utan smaka.
Mm. Mm-hmm. Jag gillar inte Black Cherry. ชอบแกล้งนะ
Det är supergod.
ลูกมนุษย์ไม่ชอบก็ชอบแกล้ง
Godaste.
เชอรี่ชอบแกล้งนุชลูกมนุษย์ไม่ชอบ black cherry อะไรที่มันแบบว่าเป็นโค้กแบบเชอรี่ black cherry อะไรเงี้ยนุชว่ามันไม่อร่อย ไปทุกคนเดี๋ยวนุชจะพาทุกคนเดินชมวิวที่นี่นะคะ ที่บังกะโลที่เราพักอยู่นะนุชชอบมากเลยอ่ะ มัน cozy มากทุกคน cozy มันน่ารักมันแบบ ชิลมากนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู เขาปลูกไผ่รอบๆเลยนะคะ ดูอะอันนี้ก็จะเป็น swimming pool area
Barbecue area over there.
ดู very nice Jerry แล้วตรงเนี้ยค่ะ เขาก็จะติดไฟด้วยนะคะ กลางคืนเขาก็จะเปิดไฟมันก็จะโรแมนติกมากๆเลย เดี๋ยวนุชจะพาไปเดินดู
Buddha. Next to the bamboo.
สวน เขาแต่งสวนแต่งอะไรได้น่ารัก นุชชอบอะไรที่เป็นแบบเนี้ยน่ารักมาก นุชชอบมากกว่าโรงแรมหรูๆใหญ่ๆอีกนะทุกคน เพราะว่าโรงแรมหรูๆใหญ่ๆอ่ะ คนมันเยอะ คนมันเยอะพลุกพล่าน มันไม่ได้เงียบสงบแบบนี้ แบบเนี้ยมันเงียบสงบ ดูดอกไม้สีแดง ต้นไผ่ ดูการจัดแต่งสวนของเขานะคะ เขามีเก้าอี้ให้นั่งอาบแดดหลายมุมมากเลยทุกคน อยู่ที่ว่าแดดจะมาฝั่งไหนนะ แล้วก็นี่มีหน่อไม้ด้วยกำลังเอาแตกออกมานี่ มาเช้าเจ้าของเขาก็มาทักนุชนะคะ เขามาแนะนำตัวเองอุ้ยดูตรงนี้สิคะมุมนี้ ดอกไม้สวยมาก ไปไหนก็ตามตลอดเลยฮะ ตามตลอดเลยไม่หายไปไหนหรอก สงสารเด ถ้านุชเช็คเอาท์นี่ก็ได้แต่คิดถึงแมวเดนี่นะ นี่เปลยวน cozy มากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวนุชจะพาไปเดินดูบังกะโลต่างๆนะคะ มุมนั่งกินกาแฟเยอะมากเลยนุชชอบจัง เนี่ยนุชเป็นคนที่ชอบอะไรประมาณนี้แหละ เป็นคนที่ชอบอะไรแบบว่า น่ารักน่ารัก mini mini cozy cozy อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่เขาเอาไว้ให้ใช้ข้างๆสระน้ำนะคะ นี่ถ้าเราเข้ามาประตูนี่ก็จะเป็นประตูสีเหลืองเข้ามาเลยนะคะ ห้องนุชจะอยู่ห้องที่สอง เดินมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมกาแฟ เขาแต่งสวนแบบมุมกาแฟน่ารักมากเลย เดี๋ยวนุชจะพาเข้าไปดู แล้วนี่ก็จะเป็นบังกะโลอีกหนึ่งหลัง บังกะโลอีกหลังหนึ่ง ดูสิ น่ารักไหมทุกคน ก่อนที่เราจะเดินไปทางนั้นนุชจะพามาดูสวนกาแฟก่อนนะคะ เอ้ย สวนกาแฟ มีแมวตามมาเลย นี่ไม่ไปไหนเลยนะ เดินตามตลอด นี่จะเป็นมุมสวน นั่งดื่มกาแฟทุกคน ดูสิ นี่ น่ารักไหม นั่งดื่มกาแฟตรงนี้ แล้วก็ดูผลไม้นะคะ ลูกอันนี้แหละที่นุชตามไปซื้อกินตอนที่มาโปรตุเกสแรกๆ เนี่ยที่มันเป็นลูกสีเหลืองๆเนี่ยค่ะ มันชื่อว่าอะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวนุชต้องถาม ว่ามันชื่อว่าลูกอะไร เต็มต้นเลย แล้วก็มีบอดี้การ์ดตามเราไปทุกที่เลยนะคะ ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวนุชจะพาเดินไปดู อีกมุมหนึ่งนะคะ ชอบที่นี่จังเลย มีต้นไม้ มีดอกไม้ร่มรื่นมาก เหมาะแก่การพักผ่อนจริงๆเลยทุกคน เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจมาก พอเดินมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสวนแบบนี้เนาะ Yeah. Yeah. ผลไม้ดกเต็มต้นเลยอะดูสิ ต้นนั่นก็ดกดก <laughs> ดู ผลไม้ค่ะ ดกเต็มต้นเลย แล้วตรงนี้เขาก็จะมีที่ให้เราบาร์บีคิวปิ้งย่างด้วยทุกคน นี่เห็นไหม แล้วก็จะมีโต๊ะให้เรามานั่งแชร์ กัน อันนี้น่าจะเป็นบังกะโลที่แพงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งหลังใหญ่หน่อยนะคะ ดูผลไม้เต็มต้นเลย ดกมากๆ ถือว่าเป็นการพักผ่อนที่คุ้มค่าของนุชมากเลยทริปนี้นะคะทุกคน 11 วันนะคะที่โปรตุเกสนะนุชมีความรู้สึกว่านุชมาอยู่ได้2อาทิตย์แล้วเด้เพราะนุชได้พักผ่อนจริงๆได้เที่ยวได้เห็นตั้งหลายอย่างได้เห็นทั้งทะเลภูเขาถ้ำ ภูผาภูเขา เนี่ยเราก็ได้มาพักผ่อนชิวๆ คุ้มค่าจริงๆทุกคนอุ้ย เก้าอี้ โอ้ยสงสัยจะได้เล่นน้ำได้วันนี้ อากาศร้อน เดี๋ยวนั่งตากแดดพักหนึ่งอาจจะไปเปลี่ยนชุด swimming นะคะไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำมาแล้วทุกคน
Helst inte med mig.
จะเปลี่ยนชุดว่ายน้ำมาแล้วทุกคนเดี๋ยวจะได้ลงน้ำนะเดี๋ยวหนูจะนอน อาบแดดก่อนแป๊บนึงแล้ว บรรยากาศดีจะได้มีผิวสีแทนๆกับสวีเดนนะคะตอนนี้สวีเดนยังติดลบอยู่เลย มาแม่มาอยู่หลังเจอรี่2ตัว นั่งบังแดด ไปตรงไหนก็ตาม แมวเมียว ไปไหนก็ตามจังเลย
Vi sitter här. Ja.
แมวก็เดินวนอยู่เนี่ย
Det är varmt.
อ๋อเดฟเฟอร์วาม
Kan vill vara nära men det är för varmt.
อยากอยู่ใกล้ๆแต่มันร้อนโพด ตอนนี้ทั้งสระว่ายน้ำมีเราสองคนนะคะ ชิลมาก ไม่มีใครเลย มีแต่เราสองคน เลิศมากทุกคน มีความสุขได้โดนแดด ทุกคนต้องเข้าใจนะว่าที่สวีเดนนะเป็น 9 เดือน 7-8 เดือนไม่ได้เจอแดดเลย
Småstad.
Kompis, sitter du där? อืม อ่ะ
Ja, det känns.
คนเจ้าของบังกะโลนะคะ เขามาบอกว่าเราสามารถเก็บผลไม้กินได้นะคะ น่ารักมากใจดีมากเลย เขาบอกว่าต้นเนี้ยไม่ค่อยหวานนะเธอ หาไปเก็บต้นนู่นกินต้นที่ดกๆใหญ่ๆอ่ะ ไปทุกคนนุชจะพาทุกคนไปเก็บ มีความสุขจริงเลยทุกคน คนโปรตุเกสเขาน่ารักนะคะ เขาน่ารักเขา friendly นะคะ ทุกคนนุชชอบมากเลยแล้วก็ประเทศโปรตุเกสเป็นประเทศที่ปลอดภัยติดอันดับต้นๆของโลกด้วย เป็นประเทศที่มีโจรกรรมอะไรเนี่ยน้อย นี่ เขาบอกว่าเราสามารถเก็บกินได้แล้วนุชจะชิม Refreshing มาก นี่ เดี๋ยวนุชจะไปทำน้ำไอ้นี่ น้ำไอ้พริกเกลือจิ้ม มันจะออกเปรี้ยวๆนะคะ คนไทยจะชอบมาก ดกมาก ทุกคนนุชกำลังนอนอาบแดดกับเจอรี่ แมวกระโดดมานั่งตัก ไปไหนก็ตาม ทุกคนเอ้ย จะทำยังไงสงสารดิ นุชนึกถึงตอนที่นุช check out นะเองสงสาร เขาจะต้องมามองหาเราอะเนี่ยแล้วก็มีคนมาเที่ยวนะ แล้วเขาก็จะมาอยู่กับนักท่องเที่ยว คนนี้ไป คนนี้มา คนนี้ไป คนนี้มา เขาก็จะมาอยู่มาขอ นี่แหละจักกะแมวใครดอกทุกคนเลย นุชไปตรงไหนก็ตาม นุชไปทุกที่เลย ขนาดนุชมานอนอาบแดดยังกระโดดขึ้นมานอนตักนะทุกคนมานอนเฝ้าตั้งแต่เช้าแล้วท่านี่เขาไปนั่งอยู่ใต้ร่มท่านี่เขาร้อน เขาจะมาอยู่ตรงนี้เขาก็ร้อนท่านี่ลมมันเริ่มจะมาแล้วเห็นไหมนี่ ก็เลยกระโดดมานอนตัก เราก็เล่นน้ำนะคะ นุชเล่นน้ำคนเดียวดีเจอรี่ไม่ได้เล่น เจอรี่แค่ tanning เอา color เอาสี นุชเล่นน้ำเล่นน้ำเซตนะคะ ตอนเนี้ยเย็นแล้ว เราก็จะไปหาออกไปหาซื้อกับข้าวนะคะ วันนี้เป็นวันที่เราแบบว่า relax กันเลยอยู่ที่โรงแรมไม่ได้ไปทำอะไร <laughs> เดี๋ยวนุชก็จะกลับมาจัดการครัว ล้างจานทำกับข้าว แล้วก็กินข้าวดูหนัง Netflix relax พักผ่อนให้เต็มที่นะคะ เพราะว่าเหลืออีก 3 วันนะคะ 3-4 วันเนี่ยเราก็จะกลับสวีเดนแล้วนะคะ ก็จะใช้เวลาให้คุ้มค่า เดี๋ยวเราก็จะออกไปซื้อกับข้าวค่ะ ซื้อเครื่องดื่มซื้ออะไรกันเตรียมตัว ทำกับข้าวกินตอนเย็นนะจ๊ะทุกคน
That was the best ever. In front of the restaurant, he's sitting on this electric box and he sit like this and sleeping. It doesn't relax. Ooh.
อุ๊ย
Shit, there's a lot of people. And it's them, Portuguese people.
เมืองนี้จะค่อนข้างเงียบๆหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าเจอรี่บอกว่าหนุ่มๆสาวๆเขาไปทำงานในเมืองใหญ่ๆกันนะคะ เมืองนี้ก็เลยจะส่วนมากมีคนแก่อยู่เนาะทุกคน นักท่องเที่ยวก็จะไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยเห็นเยอะเหมือนเมืองที่นุชไปเที่ยวแรกๆ Lidl Lidl here we come shopping shopping handla mat มาซื้อกับข้าวที่ Lidl อีกแล้วทุกคนจ้าทำกับข้าวกินพรุ่งนี้แล้วก็ไว้วันหลังด้วยนะคะจนกว่าจะ check out มา Lidl อีกแล้วทุกคน ได้ส้มไปแล้วนะคะ จะกินส้มบ้านนี่ มาถึงแล้วนะคะ บังกะโลซื้อของมาเต็มเลยทุกคน เชอรี่ไปได้ของมาทำความสะอาดให้แมวทำความสะอาดตา เพราะว่ามันมีแมวตัวน้อยตัวหนึ่งโอ๊ย
Oj.
<laughs> มันมีแมวตัวน้อยตัวหนึ่งเขา ป่วย
Jaha, det var de jag köpte. Ja, jag trodde jag köpte de andra.
นี่ก็มารอข่าวกินละ มันมีแมวตัวหนึ่งป่วย เชอรี่จะเอามาทำความสะอาดให้แมว
Ja.
อ๋อ เยอะแยะมากมายเลยทุกคนเอ้ย นี่ ผัก ขนมชิป Netflix อันนี้นุชจะทำกับข้าวเย็นนี้ ขนมเจอรี่
Mm. I don't need to.
ชิปวันนี้เราจะกินด้วยกันนะคะ Netflix เราจะดูหนัง
I don't know what you talk about.
น้ำ ไข่ อันนี้คือนักเก็ต อันนี้ก็เป็นชีส อันนี้เป็นอะไร เครปหรือว่า paper อะไรเจอรี่นี่ อาหารเจอรี่
Crepe paper. It says.
<laughs> ไอศครีม มะพร้าวเจอรี่ของเจอรี่ชอบ ขนมปัง
Vad ska jag ge på den här?
Yes นุชได้กุ้งมาอีกแล้วค่ะ กุ้งตัวใหญ่เนี่ย มาอีกแล้ว นุชจะมาทำแซ่บๆกินอีกแล้วนะคะ
Oj.
ส้มที่เราชอบนะคะ นี่ทุกคน นุชจะลองไอ้ mushroom เห็ดบ้านเขา คอยดูว่ามันมีหลายอย่างข้างในนี่นะ นุชจะลองชิมก่อนจะกลับสวีเดน แล้วนุชจะเอามาผัดใส่กุ้ง ใส่กระเทียมนะคะ
Nej.
นี่ค่ะ ไอศครีมนุชเครื่องดื่ม ขนมแมว เต็มเลย จะเช็คเอาท์อีก3 วันซื้อของมาเหมือนอยู่1 อาทิตย์ <laughs> แมวก็มารออาหารนะทุกคน
Ja, du kan få.
หิวข้าวหลายแล้วมารออาหารตาแป๋ว เจลลี่กำลังจะทำให้แล้ว
Ja då, du kan få. Nu ska vi se.
ซีฟู้ดค่ะ นุช ผัดซีฟู้ดใส่พริกแล้วก็กระเทียมแล้วก็ใส่ซอสซอยากับน้ำตาลนะคะ เรามา holiday ไม่มีน้ำมันหอยอะไรก็ไม่เป็นไรหรอกทุกคน แค่นี้ก็อร่อยมากแล้ว ซีฟู้ดที่นุชซื้อมา ข้าวหุงสุกแล้วนะคะ เจอรี่หุงให้ เรียบร้อย ก็ทำไว้กินพรุ่งนี้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นอาหารกลางวันของนุชพรุ่งนี้ด้วยนะเนี่ย เจอรี่
Bye bye.
เจอรี่นั่งพักผ่อนแล้วจะกินข้าวแล้วขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะทุกคน
See you next time.
See you. ยำ